Doctor Jel Presents
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาสอนเพลง Doctor Jel ค่ะ ห้า หก เจ็ด Doctor Jel Doctor Jel สวยหล่อใสก็ต้อง Doctor Jel Doctor Jel Doctor Jel ดูดีครบจบมาที่ Doctor Jel Doctor Jel Doctor Jel หัวจรดเท้ามีหมดครบดิว Doctor Jel Doctor Jel มาเร็ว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  ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ไปลุยกันเลย
Hi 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 Doctor Jel Doctor Jel สวยหล่อใสก็ได้ Doctor Jel Doctor Jel Doctor Jel ดูดีครบจบมาที่ Doctor Jel Doctor Jel Doctor Jel หัวจะหลดเท้ามีหมดครบเดียว Doctor Jel Doctor Jel มาแล้ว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 ไม่ว่าครีมทาหรือว่ายาไว้กิน หรือจะเป็นอาหารเสริมช่วยเพิ่มความฟิน เจลล้างหน้าทำให้ออร่าบินออร์แกนิกร้อยเปอร์แล้วมาฟินฟินฟิน everything ที่คุณได้มันก็คุ้มค่าจริงรับรองความปลอดภัยที่ผมไม่ได้อ้างอิงโดยยังคงคิดคนละวิจัยสิ่งใหม่และก็สรรสิ่งใหญ่ให้พวกคุณได้ลองแชร์ผมก็ไม่รู้คุณจะลองกันทำไม ให้เราได้ดูแลอยากให้คุณได้วางใจ อยากผิวกระจ่างใสสุขภาพดีกับใครและดูดีจากภายนอกรวมไปถึงสู่ภายในมีแต่ของดีเลยอยากที่จะบอกสมุนไพรไทยรวมไปถึงของเมืองนอกอยากให้คุณใจผมอยากบอกคุณอีกรอบอยากให้คุณลองอยากให้คุณลอง Doctor Jel Doctor Jel สวยหล่อใสก็ได้ Doctor Jel Doctor Jel Doctor Jel ดูดีครบจบมาที่ Doctor Jel Doctor Jel Doctor Jel หัวจะหลดเท้ามีหมดครบเดียว Doctor Jel Doctor Jel มาแล้ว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 